สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีกันนะคะ กดตรงขีดสามขีดนะคะ ตรงเมนูแล้วก็เลือกตรงใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีแล้วก็ใบส่งนะคะ กดคลิกเครื่องหมายบวกค่ะ ตรงนี้เราก็จะสามารถปรับวันที่ได้นะคะ แล้วก็จะเลือกเป็น แวต แยกนอกค่ะ แล้วก็จะ refer ถึงใบสั่งขายก่อนหน้านะคะ คลิกรูปมือนะคะ ตรง Sale Order ค่ะ แล้วก็เลือกใบสั่งขายได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็เช็คความเรียบร้อยนะคะ Credit Term ก็สามารถเลือกได้ค่ะ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยก็กดตรงติ๊กถูกด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถดูหน้าตาเอกสารได้ค่ะ คลิกค้างแล้วก็กด Preview เอกสารค่ะ หน้าตาเอกสารก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ